ยิงเลยเหรอ เดี๋ยวให้พี่ข้างหน้าของติง อวด อ่ะ ได้ไหม
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่เชียงคานครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึงก็ช่วงบ่ายๆ กว่าจะแวะซื้อของโน่นนี่นั่น ก็มาถึงเกือบค่ำแล้วครับ วันนี้เรามาพักกันที่บ้านนาหนุนเหนือนะครับ เป็นบ้านพัก เล็กๆครับ อยู่ไม่ห่างจากภูทอก ห่างจากภูทอกก็ประมาณ 7-8 โลครับประมาณนี้ บรรยากาศโดยรอบก็ เงียบๆสงบๆนะครับ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ เราเช่าเป็นหลังนะครับ เหมาหลัง ราคาก็ประมาณ 3,500 บาทต่อหลังครับ เราก็ได้จัดแจง ปิ้งย่างของที่เราแวะซื้อนะครับ ระหว่างทางมา ก็จะมีพวกไส้กรอก พวกลูกชิ้น พวกเนื้อหมู บรรยากาศภายในบ้านก็ ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับ มีพื้นที่กว้างเลยทีเดียว เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็เตรียมตัวครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปชม ทะเลหมอกกันที่ภูทอกนะครับ เมื่อเรามาถึงที่ภูทอกก็ ต่อคิวครับ ซื้อตั๋วซื้อบัตร แต่คิววันนี้ค่อนข้างจะยาวเลย เพราะว่าตรงกับวันหยุด ยาวนะครับ ซื้อตั๋วซื้อบัตรเสร็จก็ มารอที่จุด ขึ้นรถครับผม จุดขึ้นรถตรงนี้ก็ต้องรอตามคิวครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยเรียกนะครับให้ขึ้นรถ และเมื่อเรานั่งรถขึ้นมาถึงด้านบนของภูทอกนะครับ ก็เตรียมจับจองหาพื้นที่ ชมทะเลหมอก แต่วันนี้นะครับก็ อย่างที่บอกไปตรงกับวันหยุดยาว คนก็ค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียว แน่นจน ไม่มีที่จะ ยืนชมทะเลหมอกเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังมืดอยู่ยังไม่เห็นอะไร แต่พอแสงพระอาทิตย์เริ่มส่องเราก็ เริ่มเห็นทะเลหมอก แต่วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว พื้นที่ที่จะ ยืนถ่ายภาพก็ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีที่จะยืนถ่ายภาพเลยต้องไปยืนเบียดกัน ก็ตรงกับวันหยุดยาว 3 วัน คนก็ต้องเยอะเป็นปกติครับ บรรยากาศ ยามเช้ามีทะเลหมอก ของภูทอกครับผม และเมื่อชมทะเลหมอกได้สักพักหนึ่งเราก็ ต้องรีบลงมาครับ เพราะคนก็เริ่มทยอยขึ้นไปเรื่อยๆ จนทำให้แน่น พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะแน่น แน่นมากครับผม ก็เลยต้องรีบ ลงมาก่อนที่จะแน่นไปมากกว่านี้ครับ แล้วเราก็นั่งรถ ลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะ เดินทางไปต่อกันที่สกายวอล์ก เชียงคานครับ เดี๋ยวเราจะ ดูบรรยากาศ นะครับ ทางขึ้นมาก็ค่อนข้างจะ แคบนิดนึงนะครับ แต่เขาจะมีรถรับส่ง วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลา ถึงด้านล่างของภูทอก ก็จะมีของขายเยอะแยะเลยครับ ครับน้องปางก็มาถ่ายรูปกับจ่าเขียว คนดังเชียงคานครับผม เช้าแล้วเราก็หาซื้อของกินรองท้องกันนิดหน่อยครับ เพื่อที่จะเดินทางไปกันต่อนะครับ ของกิน ที่นี่ก็ เยอะแยะ มากมายเลยทีเดียว ระหว่างทางที่เดินทางไปสกายวอล์คครับ หมอกก็ลงหนาเลยครับ มาถึงตรงด้านล่างของสกายวอล์กก็ยังมีหมอก หนาอยู่นะครับ แล้วเราก็ ซื้อตั๋ว ซื้อรองเท้านะครับ แล้วก็เดินต่อมายังจุดขึ้นรถ ที่จะนำเราขึ้นไปที่สกายวอล์คครับ พอมาถึงจุดขึ้นรถก็จะมีช่างภาพนะครับถ่ายภาพให้
เดี๋ยวให้พี่ข้างหน้าของเอง อวดอวด
น้องแป้งน้องปานก็สนุกครับเด็กๆ
ได้ไหม
พอมาถึงด้านบนสกายวอล์ก เพราะว่าเรามาเช้ามาแต่เช้าเลย คนก็ยังไม่แน่นครับ ก็ยังดูโล่งๆอยู่ ก็แวะเก็บภาพเก็บบรรยากาศกันไปครับ น้องแป้งน้องปานน้องปรางก็ไหว้พระครับผม ก็มาเดินกันบนสกายวอล์ก ยังไม่เห็นวิวด้านล่างนะครับ เพราะว่า ตอนเช้านี้ยัง หมอกหนามากครับ ไม่เห็นวิวด้านล่างเลย ก็เลยได้แต่เดินชมหมอก กันไปครับ พอสักพักหนึ่งคนก็เริ่มทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ คนก็เริ่มหนาขึ้นนะครับ แล้วเราก็ลงจากสกายวอล์คครับ เพื่อเดินทางกันต่อไปที่ แก่งคุดคู้ครับผม พอมาถึงแก่งคุดคู้เราก็ทำการเช่าเรือ เหมาเรือครับ ชมบรรยากาศฝั่งลาวฝั่งไทยครับ มาถึงเชียงคานแล้วก็ ต้องนั่งเรือชม บรรยากาศ แม่น้ำโขงสักหน่อยครับผม
เราจะไปตรงไหนกัน เราไปแล้ว เราไปแล้ว
ด้านขวาของเรือก็จะเป็นฝั่งลาวครับ ฝั่งลาวก็จะมีร้านขาย อาหาร คาราโอเกะอยู่ด้านบนครับ แล้วเราก็นั่งเรือวนกลับมา ที่ฝั่งไทยของเรา แล้วเราก็เข้ามาที่พักคืนที่2ของเราครับ คืนนี้เราพักกันที่เฮือนยายอุ่น สำหรับเฮือนยายอุ่นตรงนี้นะครับ ราคา เหมาหลังก็ตกอยู่ที่ 3,000 บาทครับ ออกจากที่พักเราก็มาเดินหาซื้อของกินกันต่อครับที่ถนนคนเดินเชียงคาน แต่ของกินนะครับก็มีเยอะแยะให้เลือกมากมายเลยครับ ไฮไลท์สำคัญก็จะเป็นเนี่ยครับ กุ้งเสียบ ปูเสียบครับ ถนนคนเดินเชียงคานก็จะเป็นแหล่งรวมศิลปินนะครับ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มาเจอกับจ่าเขียวครับ เดินเล่นถนนเชียงคานบรรยากาศชิลๆลมเย็นๆครับ เป็นอีกที่ที่ประทับใจมากเลยครับ แล้วเช้ามาเราก็ต้องไม่พลาดครับ มาเชียงคานก็ต้องตื่นเช้ามาใส่บาตร ตอนเช้ากันครับ บรรยากาศชิลๆยามเช้า ของเชียงคาน บรรยากาศดีเลยครับ ลมเย็นๆ พร้อมกับวิวแม่น้ำโขง สวยครับ บรรยากาศดี ถ้าให้มาเที่ยวเชียงคานอีกก็เป็นที่หนึ่งครับ ที่อยากมาอีกครั้งครับ ชอบในบรรยากาศแบบ ชิลๆสบายๆนะครับ ไม่เร่งรีบ ต้องที่นี่เลยครับ ต้องมาเชียงคาน ที่พักของเราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ซอย 9 นะครับ ถนนศรีเชียงคาน ซอย 9 เช้านี้เราก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋าเก็บของ เตรียมพร้อมเดินทางกลับบ้านกันครับ ก็ครั้งหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนติดตามรับชมกันต่อได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน กับช่องไปตามใจครับผม